เราก็ต้องศึกษาตามกฎกติกา ไป
สวัสดีค่ะ ตำนานเมืองคลองช้าง น้ำยางพันดี มามีผลไม้ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนวัดจันดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต2
กับกิจกรรม TSC The Best History
สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต เรื่องสืบสานเล่าตำนานพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์พระครูพิสิทธิการ Innerless Legend พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์พระครูพิสิทธิ์อัตการ
เทวดาแห่งเมืองคอน เทพเจ้าแห่งแดนใต้ งั้นเราไปทราบประวัติพ่อท่านคล้ายจากพระครูถาวรพิสุทธิ์กันเลยค่ะ
ตัวเอง ก็จะเห็นว่าทุกอย่างที่เราทำในนั้นคือสิ่งที่เราได้สัมผัสจากการที่เราตัวเองได้รู้คนอย่างเราเองรู้จากตัวเอง เพราะจะเห็นว่าทุกอย่างที่เราสัมผัสจากตัวเองนั้นคือสิ่งที่เราได้สัมผัสจากการที่เราตัวเองได้รู้คนอย่างเราเองรู้
พ่อท่านคล้ายเกิดเมื่อวันอังคาร เกิดเมื่อวันอังคาร วันที่ 27 นะเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2417 นะมีบางตำราบอกว่าพ่อท่านคล้ายเกิด 2419 ซึ่งไม่ถูก สาเหตุที่ไม่ถูกเพราะว่าวันที่พ่อท่านคล้ายละสังขารวันที่ 5 ธันวาคมเนี่ย พ่อท่านคล้ายมีอายุ 96 ปีลูก เพียง 96 ไปลบ 2113 ก็เหลือ 2417 ลูก นั่นคือปีที่พ่อท่านคล้ายเกิด ที่บ้านโคกทือนะคือกำเนิดที่บ้านโคกทือแล้วก็สมัยเด็กๆก็เหมือนพวกเราทั่วๆไปลูกนะก็เรียนรู้แต่ว่าพ่อท่านคล้ายนี่เป็นคนพูดเพราะ นะพูดจาอ่อนหวานมีสัมมาคารวะ นะพูดอะไรต่างๆแล้วก็เคยบวชเดนที่วัดจันดีนะนั่นคือชีวิตพ่อท่านคล้าย และทีหลังก็สึกออกมาครั้งหนึ่งหลังจากบวชเดนเสร็จ สึกมาช่วยงานช่วยการพ่อแม่ตามพี่ชายไปที่กระบี่เมืองประกาศไส ในสมัยก่อนแล้วลูกเขาเรียกเมืองประกาศไสเมืองกระบี่ลูก ไปช่วยพ่อแม่ไปช่วยพี่เขย ตัดไม้ลูกตัดไม้เพื่อเอาไม้มา ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะประกอบอาชีพในการตัดไม้รับจ้างอย่างนั้นลูก ตามอาชีพของคนสมัยโบราณลูก ซึ่งมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาชีพของคนโบราณเนี่ย มีอาชีพในการ ทำเกษตร
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์พระครูพิสิทธิ์อัตการ นามเดิมคล้ายศรีนิน เกิดวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2417 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ปีชวด ณ หมู่บ้านโคกทือ หมู่ที่ 10 ตำบลหลักช้าง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2513 รวมอายุ 96 ปี นี่คือสรีระสังขารของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ที่บรรจุไว้ในโลงแก้ว